ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ อัปเดตตลาดนักเตะ 28 มิถุนายน 2565 วันนี้แมนยูไนเต็ดได้มีการติดต่อโดยตรงกับบาร์เซโลนาอีกครั้งเกี่ยวกับเรื่องขอซื้อตัวแฟรงกี้ เดยองกองกลางทีมชาติเนเธอร์แลนด์และทำท่าว่ากำลังจะได้บทสรุป โดยตอนนี้ทั้งสองสโมสรกำลังพูดคุยกันเกี่ยวกับดีลเมื่อรวมโบนัสแล้วอาจมีมูลค่าพุ่งขึ้นแต่หลัก 85 ล้านยูโร ข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน Official อาร์เซนอลเปิดตัวแมตต์ เทอร์เนอร์ผู้รักษาประตูทีมชาติสหรัฐอเมริกาที่บรรลุข้อตกลงย้ายมาจากนิวอิงแลนด์เรฟโวลูชั่นตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์โดยนายทวารวัย 28 ปีย้ายมาในราคา 5.5 ล้านปอนด์บวกโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีก 2 ล้านปอนด์พร้อมเซ็นสัญญา 3 ปีและมีออปชั่นเซ็นเพิ่มอีก 1 ปี Official เวสต์แฮมยูไนเต็ดจัดการซื้อขาดอัลฟง อาเรโอลาผู้รักษาประตูชาวฝรั่งเศสมาจากปารีสแซงต์แชร์กแมงโดยนักเตะจะรดประกาศเซ็นสัญญาเฝ้าเสาในถิ่นลอนดอนสเตเดียมเป็นเวลา 5 ปีและมีออปชั่นเซ็นเพิ่มอีก 1 ปี ส่วนค่าตัวตามรายงานข่าวระบุว่า 10 ล้านปอนด์ Official มอนซายืมอาเลซิโอ ครานโยผู้รักษาประตูทีมชาติอิตาลีของกายารีมาใช้งานเป็นเวลา 1 ฤดูกาลโดยที่มีเงื่อนไขบังคับซื้อหากซีซั่นหน้าสโมสรรอดตกชั้น Official แฟร์นันดินโยกองกลางประสบการณ์สูงชาวบราซิเลียนวัย 37 ปีที่หมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ย้ายกลับไปร่วมทีมแอตเลติโกพาราเนนเซ่ต้นสังกัดแรกในชีวิตแบบไร้ค่าตัวโดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันเป็นเวลา 2 ปี Official ลูคัส เลวามิดฟิลด์จอมเก่าเลือดแซมบ้าและอดีตแข้งลิเวอร์พูลวัย 35 ปีที่หมดสัญญากับลาซิโอย้ายกลับไปร่วมทีมเกรมิโอต้นสังกัดแรกในชีวิตแบบไร้ค่าตัวภายใต้สัญญา 18 เดือน เชลซียังคงเจรจาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงความเป็นไปได้ที่คว้าตัวราฮีม สเตอร์ลิงปีกจอมถล่มประตูทีมชาติอังกฤษถึงแม้ข้อเสนอชิ้นแรกที่ยื่นไปถูกเรือใบสีฟ้าปัดทิ้งก็ตาม ข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน โทมัส ทูเคิลผู้จัดการทีมสิงห์บลูผลักดันดีลสเตอร์ลิงเต็มที่ส่วนเรื่องสัญญาส่วนตัวของนักเตะไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับเชลซี ข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน ขณะที่โรเมลู ลูกากูหัวหอกทีมชาติเบลเยียมของเชลซีจะเดินทางถึงเมืองมิลานในวันพุธนี้เพื่อปิดดีลหวนซบอินเตอร์มิลานแบบสัญญายืมตัวข่าวจากสกายสปอร์ต อาร์เซนอลยื่นข้อเสนอเงิน 40 ล้านยูโรบวกโบนัสไปให้อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมพิจารณาเพื่อขอซื้อตัวลีซานโด มาร์ติเนสกองหลังทีมชาติอาร์เจนตินาถามว่าอาแจ็กซ์ต้องการ 50 ล้านยูโรข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากได้ตัวมาร์ติเนสเช่นเดียวกันและได้มีการติดต่อกับทางเอเย่นของนักเตะอย่างไรก็ตามอาแจ็กซ์ไม่ค่อยเต็มใจที่ขายมาร์ติเนสรวมถึงยูเลียนทิมเบอร์ปรากำลังดาวรุ่งที่ปีศาจแดงกำลังให้ความสนใจเช่นกัน ข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน ท็อตแนมฮอสเปอร์พร้อมทุ่มเงินก้อนโต 85 ล้านปอนด์หวังรวบริชาร์ลิซอนและแอนโทนีกอร์ดอน 2 สตาร์เอเวอร์ตันมาร่วมทัพ ข่าวจากสกายสปอร์ต ฟูแล่มจ่อได้ตัวชัวปาลินยากองกลางทีมชาติโปรตุเกสเต็มที โดยตอนนี้ใกล้ตกลงเรื่องสัญญาส่วนตัวกับนักเตะแล้ว หลังจากที่สปอร์ติ้งลิสบอนยอมขายให้ในราคา 18 ล้านยูโร บวกโบนัส ข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ